เพลงเธอไม่รักนะครับจากน้องสต็อปครับฉะเชิงเทราเชิญ
เพราะเธอไม่รักก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง เพราะเธอไม่รักอะไรอะไรก็ไม่ถูกใจ เพราะเธอไม่รักจะทำอะไร ก็ผิดก็พลั้ง ไม่ได้ดังใจเธอไปทั้งนั้น ก็เธอไม่รัก แค่นั้นเอง แค่คนที่เธอไม่รัก แค่นั้น เอง
โอเค อ่ะพี่กบเป็นไงบ้างฮะ
ดีครับดีมีนิดเดียวเองก็คือเรื่องของลมพี่ออฟนี่เยอะมากจริงๆทางของออฟปองศักดิ์นี่เขาเรียก
ครับ ครับ
R&B Rhythm and Blue นะฮะ มันจะมีเอื้อนที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็เยอะหลายๆโน้ตในคำเดียว
เฮ้ย R&B ต้องตักนะ R&B ต้องตักนะ
R&B ต้องอาจารย์เจนภพ
อาจารย์
เพราะว่าเขาเป็นคนมีพลังนะ
ได้เนี่ย
มีพลังทีเดียวเขาร้องได้ทุกเพลงฮะทุกชนิดของเพลง แต่ ฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยสิ
เนื่องด้วยอาจารย์อาจจะถนัดลูกทุ่งแต่นี่ลูกทุ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟังง่ายไงพอมาเป็นพวก R&B เป็นพวกแบบเพลงสตริงมันจะแบบว่าคำมันจะเยอะเล่นคำเยอะคำวัยรุ่นด้วยไงใช่ไหมแบบ
มันพูดมันก็ไม่ดูว่าตัวมันมาขนาดไหนแล้ว
ว่าไง
สต็อปอาจจะไม่ละเอียดเท่าออฟแต่ว่าทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วและที่สำคัญสต็อปของพี่น่ารักอ่ะ
เทพธิดาผ้าสิ้นจากเอชะเชิงเทราครับเชิญ
จากงานวานไทย จะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวยด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเห่อ เติมต่อดินสอ พอง แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบานคอยพระหรือบานคอ อยเน ถ้าบ้านคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี
เอ้ย เยอะมาก เราอยากจะบอกเอว่า เกินความคาดหมาย ไอ้ช่วงนี้เราขอตัดทิ้งได้ไหมวะ กำลังเคิมกับเพลงเลย ผมขออนุญาตไปที่กบทรงศิษย์เลยได้ไหม
คือเมื่อกี้เนี่ยผมอยากหลับตาฟังเพลงมากเลยผมไม่น่าลืมตาเลย ผมเจอท่าเขาผมเจอคิ้วเขาผมเลยลืมเนื้อหาของเพลงไปเลย แต่ชมอย่างหนึ่ง
คือ
ใช้ไมค์ได้ถูกต้อง
เสียงเบาเสียงหนักเนี่ย
เสียงหนักเสียงเบาเสียง
ใช่ใช่พี่กบ
พี่ตั๊ก
อุ้ยอุตส่าห์ยกนิ้วโป้งนะคะยกนิ้วโป้งสองนิ้วนะร้องดีไงพอมาเล่นท่าเนี่ย อยากจะกระโดดถีบสองเลยนะคะพูด
โมโหมากเลยโมโหมากเลยโมโหเลยครับอันนี้พี่แอดฟังแล้วเป็นไงบ้างพี่แอด
เสียงดีมากเสียงดีมากคุณเอนะครับแม่มันเสียดายเสียดายจริงผมว่าเสียดายไม่รู้จะพูดอะไรเสียดาย
ถ้าเป็นนักมวยกำลังชกชิงแชมป์เราชกดีนะ
ไปเสียก็เรียกไปเสียอาการเสียรูปมวยไปเสียรูปมวย
เสียเลย
เราเล่นได้เยอะได้แต่ว่าเยอะให้ถูกจังหวะ
ผมว่าเขามีบุคลิกทั้งการเป็นเทพบุตรและซาตานอยู่ในตัวเอง แต่ว่าเขาเอาซาตานมาเล่นกับเพลงเทพบุตร มันก็เลยทำให้กรรมการทุกคนก็คิดเหมือนกันคือเสียดายเสียง
ต้องมีสักวันนะครับจากน้องวิมฉะเชิงเทราเชิญ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทางคือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาป่าปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไฟฝัน
อาจารย์ครับเป็นไงครับ
วิมนี่ เสียงเขาใสมากเลยนะเขาควบคุมการระบายลมได้ดีมากๆนะครับถึงวันนี้เขาก้าวพ้นบันไดของการไป ไล่ล่าหารางวัลแล้วเลิกเถอะลูกเลิกเถอะเดินหน้าเข้ามา เพื่อมาเป็นบุคลากรสำคัญของวงการเพลงลูกทุ่งเราต้องการคนอย่างนี้ ก้าวให้พ้นลูก ถ้าไม่งั้นวิมก็ยังต้องเป็นก๊อต2ก๊อต3ก๊อต4ไม่มีโอกาสเป็นวิมนะ ครูกำลังอยากให้เธอเป็นวิมด้วยตัวของตัวเอง
โอเคนี่เป็นคำอวยพรนะครับ
พี่บอกวิมแล้วใช่ไหมว่า
ทำไม
ร้องแบบเนี้ย
ทำไม
มันดีมาก
โอ้
หักมุม
no comment เลยเหรอ
No ค่ะ
โอ้โห
ก็อย่างที่อาจารย์บอกอันนี้เห็นด้วยสำคัญมากนะฮะต้องหาหนทางตัวเอง ฉีกออกมาให้ได้เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ยากเพราะบางคนเนี่ยทำงานมานานหาตัวเองไม่เจอ
พูดเหมือนลำพึง
เฮ้ยผมกำลังพูดถึงน้องเขานะครับ
แต่ว่าถือว่าทำได้ดีแล้ว
ดีมากสุดยอดไม่มีที่ติ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
นครนายก
กรรมกรสอนลูกนะครับจากน้องเติ้ลครับนครนายกเชิญ
ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีข้าวกินแม่ไปรับจ้างขุดดิน แบกหินเสียจน เจ็บบ่า เพื่อลูกหญิงชาย ได้กินกุ้งหอยปูปลา เปลี่ยนจากมาม่า ที่เป็นอาหาร ประจำ
ร้องดีมากฟังแล้ว เชื่อเลยฮะหวาน เอื้อนอ้อยส้อย กรีดอารมณ์ได้ดีมาก
อารมณ์ของเพลงได้
ดีมากครับมีข้อแนะนำนิดหน่อยครับคือดึงไปยืดไปบางจุดก็ให้มันตรงไว้บางจุดก็ให้มันเอื้อนตรงที่มันรู้สึกว่าตรงนี้ควรจะขยี้แต่ไม่ใช่ว่าลากยาวเกินจังหวะไปหมดซะทุกท่อนอีกนิดนึงก็คือว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างจะบาง นะครับ น่าจะฝึก เสียงให้มีความหนามากขึ้น จะทำให้เพลงเนี่ยรู้สึกฟังแล้ว อิ่มในอารมณ์
ก็สำหรับเพลงนี้เนี่ยนะคะฆาตกรสอนลูกเนี่ย
ไม่ใช่ กรรมกร
สอนลูก
โอ้ยตายแล้ว
ก็มันเป็นเพลงที่ไม่ค่อยได้ยินนี่คะมันไม่ใช่เป็นเพลงที่แบบว่าเป็นเพลงแบบพวกช้ำๆฟังบ่อยๆแล้วเบื่อแบบยังไงเงี้ยอันนี้แบบเพลงแบบนานๆได้ฟังทีรู้สึกโอเค
เดี๋ยว ผมว่าสักพักเดี๋ยวไม่ใช่เพลงช้ำอะผมว่าคนมันจะช้ำกันมากกว่า เป็นไงน้องร้องเป็นไงบ้างคุณตั๊ก
ก็ร้องดีนะคะ เป็นเพลงที่ ไม่ค่อยมีใครได้เอามาร้องนะคะก็รู้สึกว่า ยัง ก็ได้ฟังครั้งแรกแล้วก็รู้สึกประทับใจก็ข้อผิดพลาดของน้องก็อาจจะเป็นตรงที่ว่าร้องดึงไปนิดนึงแต่นอกนั้นก็โอเค perfect ค่ะรีบๆไปตรงอื่นเถอะค่ะ
จริงๆน้องเขาเป็นคนร้องเพลงเป็นนะคะแต่เสียงต่ำหนูลงไม่ถึง
แปลว่าอะไรให้เพิ่มคีย์ขึ้นไป
ไม่หรอกค่ะเวลามันต้องวอร์มเสียงอยู่เรื่อยๆลูกสาว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวฉันจะจับจระเข้ไปใส่ที่บ้านแกที่นครสวรรค์ ฉันเป็นคนมีของเพิ่งไปเอาของมาออกมา15 เซนให้ฉันล่วงลงไปอีกอะไรจะเหลือ
นี่เอาออกแล้วเหรอ
หนูอยากโดนอุ้มนะครับจากน้องแอลนครนายกครับเชิญ
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม ประกาศต้องการคนอุ้มยิ่งหล่อยิ่งหนุ่มยิ่งรวยยิ่งดี มาเลยมาอุ้มเลยพี่ หนูรออยู่นี่ตัวสั่นแล้วพี่จ้า
โอเค พี่ภูไงครับพี่ภู
ตัวใหญ่ไปหน่อยอุ้มไม่ไหว จริงๆแล้วน้องแอลเป็นคนที่มีรูปร่างกำยำใช้ได้นะครับ เทียบกับอายุแล้วแต่ว่าเสียงร้องจะบางไปนิดนึงแล้วก็มันขึ้นจมูกพอเสียงมันไม่ได้ออกมาจากปาก ตรงๆนะครับมันขึ้นแบงบนมันขึ้นแบงบนมันก็จะเหมือนกับว่าอย่างเงี้ยเสียง
มันก็เลยเบา
มันก็เลยออกมาน้อยไปนิดนึงเสียงขึ้นจมูก
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มหนูต้องออกทางปากเมื่อกี้หนูร้องหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มมันเอาขึ้นจมูกทั้งหมด
ฝึกยังไงฮะ
เอามือบีบจมูกถ้ารู้สึกว่าเวลาบีบจมูกแล้วมีผลแสดงว่าเสียงขึ้นจมูก ก็หาให้เจอว่าทำยังไงให้เสียงมันออกปากมากกว่าที่จะขึ้นไปจมูกหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มก็ต้องค่อยๆหนูอยากโดนอุ้ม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 
แต่จริงๆไม่น่ายากหรอกเพราะน้องก็ยังเด็กมาก
ลองทำสิลูกลองอ่านลองดิจะได้ไปฝึกที่บ้านดูดิ
1 2 3
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
เห็นไหม
มันจะ
ออกปากเยอะๆลูก
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มก็เปลี่ยนเป็นหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
ไม่บี้ได้ไหมไม่บี้แล้วพี่
ทำได้นะ
ยังฝึกได้หลวงปู่ทวดเหยียบใจจากน้องบอยนะครับนครนายกเชิญ
คนตายรักจริง ไม่ปิ้นปลอกกลอกลิ้ง หญิงคนไหน รักใคร รักจริง รักยิ่งใหญ่ ยอมมอบใจ ไปให้ คนตายใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่ดีแค่ไหน น้องลอง แต่งงาน ดูก็ได้ เพื่อให้หาย กังวล
เสียงเขาเพราะนะเสียงเพราะนะเป็นเพราะเขาเป็นคนตัวใหญ่ป่ะไม่รู้นะ
ได้เปรียบนะ
ได้เปรียบ
อะไรเงี้ยนะฮะ
พี่ชมก่อนเลย
เสียงคล้ายเป็นหวัดบางคำที่พอขึ้นปั๊บหมายความว่าคำที่ต้องขึ้นจมูกก็ขึ้นแล้วบี้ นิดหน่อยนะฮะไม่เยอะซึ่งจริงๆเขาร้องได้เพราะเลยไงก็เลยอันนี้แนะนำเพื่อจะให้รู้จุดของตัวเองว่า ถ้าปรับแก้ตรงนี้นะครับจะทำให้การร้องยิ่งสมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าเสียงเพราะร้องให้ได้อารมณ์ด้วยนะครับอย่างอื่นๆดีครับ
นะโอเคพี่สุต่อมาเลยครับพี่สุครับ
ค่ะอีกอย่างหนึ่งที่พี่สุอยากแนะนำนะคะก็คือเพลงทุกเพลงมันจะมีสัดส่วนความพอดีของมันอยู่ถึงจะเป็นเพลงช้าแต่บางทีมันจะต้องมีช่วงที่ลงโชะของมัน แล้วก็ดึงมาแล้วก็โชะแต่นี่มันกลายเป็นว่าทั้งเพลงมันเหมือนไม่ค่อยเด่นนะลูกมันไม่มีหมัดน็อกอะลูกมันไม่มีหมัดน็อก
แต่ว่าบอกบอยไว้เลยว่าบอยเป็นคนที่เสียงดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วอินกับเพลงเนื้อเพลงดีตรงนี้ชอบอารมณ์ได้
เป็นคนมีของอยู่แล้วเหมือนพี่อะเพิ่งเอาออกไป15 เซน
ช่วงหน้ามาดูความสามารถของผู้ที่ผ่านเข้ารอบคู่สุดท้ายจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดสมุทรปราการกันนะครับ